I wanna kiss นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา ไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการทำคลิปวิดีโอง่ายๆในแอป CapCut นะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องไปโหลดแอป CapCut มาก่อนค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็คลิกตรงโปรเจกต์ใหม่เลยค่ะ เมื่อมาหน้านี้แล้วเราก็มาเลือกวิดีโอหรือรูปภาพที่เราต้องการทำคลิปนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคลิปที่เราเลือกมา เรารู้สึกว่าเป็นช้าๆ เราก็จะมาปรับความเร็วเอาสัก 1.5 ละกัน นี่ค่ะ แล้วก็มาเล่นอีกครั้ง รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วเลย แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกวิดีโอค่ะ ให้มันเร็วขึ้นแบบที่เราต้องการค่ะ หรือจะทำให้ช้าลงแบบก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเราก็มาเพิ่มเอฟเฟกต์นะคะ เราจะเลือกเป็นเบลอละกัน แล้วก็ปรับที่เราต้องการเลยค่ะ ทำทุกอันเลยนะคะ วิธีการต่อไปเราจะเอาเสียงใส่ในวิดีโอนะคะ คลิกตรงนี้เลย เราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้เพลงไหน อันนี้จะเป็นเพลงที่แอปเขาแนะนำมานะคะ หรือเราอยากได้เพลงจาก YouTube หรือ TikTok เราก็สามารถไปดาวน์โหลดมาไว้ก่อนได้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ แต่วันนี้เราจะเอาในเครื่องที่เขาแนะนำมานะคะก็นี่นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่เราแต่งเสร็จแล้วมาดูกันเลยค่ะ